สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมนายรักที่แอนเซเกมเมอร์วันนี้ก็จะมารีวิวโปรโมทเซิร์ฟ sistarpocket นะ หลังจาก part ที่แล้วเราได้ไปไปพี่ๆมากเกินเลยลืมเลย โอเค มาเดี๋ยวจะพามาดูตั้งแต่สปาเลย นี่คือสปาของเขานะ เป็นสปาแบบนี้ แล้วเขาจะมี parkour ให้ด้วย นี่ โอ้ย bug เซิร์ฟนี้ผมก็ถือว่าดีนะเอาพี่แก ที พี มาไหม T P A C C E P T เอาอยู่นี่วู้อันนี้จะเป็นที่กระโดดนะ มินิเกมนี่เป็นมินิเกม parkour นะ ถ้าจะจะได้อะไรไม่รู้นะ ยังไม่มีใครชนะเลย เป็น parkour ที่ยากมากเออ ไอไอนี่แกส่งมาหาพี่แกอ่ะหลังจากตรงนี้ไปเดินออกมา ก็จะเห็นต้นต้นไม้นะ ก็เป็น plugin ส่งเมลขณะที่ในขณะที่เพื่อนออฟฟิศอยู่ mail help เพื่อดูคำสั่ง มีมารยาทในการส่งเมลด้วยนะครับ ใช้ส่งหาแอดตอนแอดมามาออนนะ mail read อ่านเมล mail clear ลบเมล mail send ส่งเมล <coughs> พอเดินมาก็จะเป็น free item นะ อันนี้เป็น shop เดี๋ยวค่อยไปดู ลงไป อืม อีกสิบนาที ก็จะเป็นที่ขายพวกอาวุธอุปกรณ์ diamond นะ ดาบ diamond หนึ่งพันห้าร้อยบาทจำนวนหนึ่ง diamond hammer สองพันบาทหนึ่ง diamond พันบาท diamond legging สองพันบาท diamond boot สองพันบาทนะครับ อันนี้เป็นถังขยะ มีคนทิ้งไม้ด้วย อันนี้เป็นที่ซื้อของคร่าวๆนะ เป็น shop ธรรมดา อะไรอย่างนี้นะ เราขายทานจะได้หกร้อยห้าสิบ ซื้อมาเจ็ดร้อย อันนี้เป็นของฟรีนะ อ่าสำหรับขายขาย gravel สองร้อยบาท cobblestone สี่เดลสี่เออจะกูทำอะไรไฟทองวะเนี่ยทวนนะคะ โอเค เอาจาก shop เอาจาก item ฟรีก็จะมาอยู่ตรงนี้ อืม นี่นะ เข้าไป รออยู่แป๊บนึงชักไม่ <laughs> โคตรเท่โคตรเท่เลยเนาะเย็ดเคอ่ะเขาออกเข้ามาแป๊บหนึ่ง โอเค เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ฟุตบักนะ ไม่ต้องไปด่าเซิร์ฟเขาอาจจะ ผมนี่หนีเลย อ่ะ ไปรีวิว shop ต่อ ฟึบ นี่ อันนี้เป็น shop ของเขานะ อ่า ก็จะมีของให้ซื้อมากมาย มากมายนะ อ่ะ สติ๊กใกล้หมดแล้วซื้อหน่อย นี่ มาห้าสิบเก้าอัน โห รวยฮะ รวย อ่าข้างบนจะเป็น shop นะ ใครขายเศษทองมาเศษทองเอาไปแลก วี ไอ พี ได้นะครับ อืม โอ้ ทีมาใหม่ อืม มาใหม่ ฮะ มาใหม่ เออลงมาจากบันไดก็จะมีถังขยะนะ สมมติผมอยากจะทิ้งอะไรดี ซีดนะก็ทำการโยนเข้าไป ปึ๊บ นี่ แล้วก็จะตามน้ำถังขยะไป <laughs> ไปรีวิวมากนะ เดี๋ยวเป็นเมีย ทุย จบเว้ย อ่าแล้วก็ตกลาวาอย่างสมบูรณ์ บ๊ายบาย โอเค แล้วก็จะออกจากจาก shop นะ ไปที่โว อึ๊บ มาให้ดูสวนสวนหลังนี้ก่อนนะ ก็จะมี skin พี่ฟิลลิ่งคุง แล้วก็จะสวนดอกสวนดอกไม้เล็กๆ นี่คือแอดมินคนใหม่นะ ชื่อว่าบลูไดมอนด์ คนที่ยิงธนูใส่ผมเมื่อกี้นะ <laughs> โคตรเจ็บ ทะลุเกาะแหลกเลย อ่า เดินจากทางนี้แล้วใช่ไหม ทางนี้แล้วแล้วก็เดินตกไปฮะ ก็เจอทุ่งดอกไม้ อันนี้เป็นสำหรับ คนนะ ก็จะมีหยดเหล็ก ทอง เพชร แล้วก็ emerald นะครับ อุ้ย this song is server อืม เยอะไอ้แกะแป๊บนึงนะฮะ